โอ้โ้เจียงพี่กลงตีนเลยอย่างงี้เนาะตอนนี้ปับตอนนี้ตวนี้ FC บอกให้ราบพี่างเง้ยเนาะกว่างบมดเดี๋ยดอ,อ,อ ulously, ่าซับไ่ได้บาทกหน้ามันก็รุดบดซีย่งเงยเนาะหลังมดแล้วสะอาดสะอาด โ okay, อเ,เอคพี่น้องเลยเนาะบาวนงกาสิจบคลิปเป็นเ้นิอนอ่าพพอกันใหมคลิปหนาเพราวนงกาสิอพี่น้องเลยอ่าพนก็นำมาแล้วพ้นกัน ฝนลินฝนลินพี่น้องเงยเออฝนลินแล้วมาจีไปเฮือนน้องบองเออฝนตกฝนลินพี่น้องเงยพวกแรงเป็นแรงเออเจ้าฝนมาแบบใบว่าพี่น้องเงยเนาะเออหลังจากมาเใส่บาตจะฝน,นลินเลย เอบ๊บานน,น,นี่ไปเลยเนาะเดินข้างคนกระลินย่อยๆมาเลยบานนี่เออเจ้าเอาเอกรินมาแล้วเป็นอ,นอนไนะไรเนาะเออเจ้าอ้าวเป็นอนงนะไยเนาะท่านน้าท่านตาม,มาทางนี้ก,ก็ได้โอ้จเจ้เาคนอ่ะ กราบสักพายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมืดสู่สู่คนเนาะดีความไติดตามรับชมว่าจะเปลี่ยนภายในประเทศและต่างประเทศกันยินดีตอสรบเก่าสู่สองบ่าวอนุง่งคือเก่าก็เก,าเก่าพ่อแม่พี่น้องเงยนเนาะอ่ฝนฝ่าตกมาเอา้หาฝนเศร้าก่อนพี่น้องเงยเนาะบ่าวนุน่ยกับเสินทางเอไปหาบ้าน,นอ้องบองกันแหละพี่น้องเงย è à, ok người nó ai này cho ông đơn thang à phun linh lơi rồi à, nè con chẳng vào cắn chỉ đâu người à nó thôi phun giờ mà chỉ thôi người nong à, à thô, มาฝนตกพี่น้องเลยแห้งเป็นแห้งแขหงคนมาเลยบลงบอตุนอ่บอตุนเนี่ยเพราะอะไรโดนรวยเยอะโดนฝนตกพี่น้องเลยแห้งขนาดบ้านน้องบองคนแห้งบ่แห้งกรบดุงจะเป็ดเนี่ยเออแห้งบ่แห้งกระดุจะเป็ดเป็ดดินน้ำเลยลอยน้ำเลย มันมันอ่างอยู่นี่เราเราระบายทางนี้ก็ิ่อบริเวณห้องนี้นี่ก่อเกลื่อนห้องไปเลยเราเป็นยังสิหน่อยเนาะใส่ห้องไปจะได้อยู่เออคากคากกี่น่อยไงฝนตกแต่มาโบเจอหนองบองไปใส่นี่แหละ ไปซื้อไปตลาดบ่ไปซื้อหางดอกไคอ่าซื้อดอกไคซื้อดอกไคเตรียมขึ้นเฮือนใหม่แล้วเด้อ่านี่จักมือจักมืออือเออช่วยช่วยอะไรเนาะหุ้นแหงขนาดมาหนึ่งเนาะอือแหงเป็นแหง เปียกดินนามเลยพีน้องเอ้ยเีดจังเหอยยากินสินมูโอ้พุตกเสียดมูเลยว่าเสียดเอาเนอะเนอะเได้แล้วเขียกินคนพี่น้องเอยเนาะคนดินเลย ปนตกแกมเราเสยแล้วเนาะหมูหมูต้ายพี่น้องเนาะมันสิเงาๆเพิ่นกะสังหารเลยคนแหงอดีอานี่มาบ่เจอน้องบองจังได๋บาดเมื่อคืนแล้ว ฮะเป็นอันตรีเลยเปอนตรีเไปะจักม่งเลยแล้ววกกอบ้านนี่แล้วสำมูท่หรือนะฮะสำมงสำมงท่านอยู่แล้วโอ้ี่ตะแรงมาเนาะ เเอาซอาหนองบ้องาเนี่ยงจะไปบ้านนนองสลีก้อนมาไว้รอกคลเลยหมเดิมลยันขเงพกพักอยังนี้พักอยเนีม่ามัพักไเราานี้ไปเยี่ทบนเาเจ็บค่ไหนเป่ไม่ได้ไปไปเยี่ยมบ่จ้ะ ฮักบ่เลือกคนฮักหรือคนเี่ยังก็แข่งฮักก็เลือกคนมันเคลือล่อนไปซื้อเออมผิดไปซื้อโบกไปซื้อยังไงเราลงกับไปไปเบิ่งไปแววย,แงงงย,ย่งข้าวหยักอะไรกันพอแล้วอันนี้ก็ทีมาหาหลวงบองนี่แหละพอจะมาแจ้งเขาดีที่ทายป๊บเลยอโอ้เล็กน,น้อยก็ลินชิงรถ อบมูยังไงเพืดอนอ่ะอ๋ออ่ะพสติกอบเลยบ่าวอบถึงก็ต้องย่างเลยบ่คือว่าอบพลาสติกเลยเห็นเงี่ยต่อเนะอวัววัววัวมันวัวมูซีมูบ่าวน้ำมันโอ้ผักผักผักเอาชื่ว่าเห็ดสบายเดอ้อ nòng vắt xí rồi bay đi nòng nhá nòng xôm thế nào nó ừ. ai cũng nòng bông nữa cả phi nòng bả phi bông phi nòng bả lan lan nhảy của để... lò mướt lò mướt ừ. lò một lò อันนี้แล้วพวกผู้ชายเ่าเออน้องหักเนี่ยแต่ว่าบุเร่มาเยี่ยมย่ามเพิ่นมาไม่เช่นึงก่อนโอ้เฮียนน้ำกันมันก็เพิ่นเนาะน้ำกันเฮียนเหียนเดียวเนี่ยเบื่องน้าถึงมัดเราเลยเนาะเพื่อนน้องบอง โอ้โหอะไรนี่บาลตูนมาลอยเลย,เลย่ลนมาลอยนี่โอ้ยยังไงน้ำท่วมบ้านน้องบ๋องโอ้โอ้เจียง,งตรียังรังตีนเลยยังไงเนาะออืตอนนี้ปั๊บตัวนี้ตัวนี้ปับ๊บตัวนี้ไปพุ่นยังไงเนาะ อได้ปรับหลายอย่างอยู่บาดนี่อันตัวนี้ม so ันสูงโพดเบิ่งนี่ันนีต่ําน่เอออันนี้ต่แล้วก็บ่ได้บาดพี่น้องเอ้ยเอมันก็สิอังอยู่นี้เอ่ง้เนาะมันสิไลไปก็บ่ได้บาดค่าหินตัวนี้เด้นี่นแห้งแหงขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปทายีนตัวนี้บันนี้ระบ,บ,บายบบนนี้ก็แล้วมัดพื้นนองบองเบียกมัดเป็นดังอยู่บ่ขึ้นอะไรเบียกจนมัดจะถวนเป็น้ังไงยเนาะเขียนอย่างเด้อเอฟซีบอกให้ทราบพี่น้องเลยเน,นะะาะกระบองงบ มดได้เด้อ่าซีสานี่ได้บาดทรายหมดแล้วบ่ทรายก็หมดแล้วนี่เอาซีสาบ่ได้สาพี่น้องนี่เานาะอบ่้าาาเฮ็ดอือให้มันงามพี่นะะ้องเนาะเป็นอันนี้มันน้ํานี่เื่อยๆมันก็สิพุเด้เป็นบ็อกะบ่เือเด้พี่น้องเอ้ยอือบ็อกก็บ่เือเด้าบ <c oughs> สาบนี่บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะออตะเแข็งขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเนาะนี่นบานน้องบองน้ําท่วมเอคนตกํานียังท่วมพี่น้องเอ้ยเนาะแห้งกว่านี้แห้งคักแ้แห้งท่วมกว่านี้บ่จักพี่น้องเอ้ยทํานี้ยังท่วมเลยออตอืโถ นี่ตีนเลยตบตุบตุบองบองไปตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะเออบาน้องกสิว่าสิไปหาน้องสลีก่อนบาดนี้ไปก่อให้มันแล้วนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอืเพราะว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ถือเมนไปคือเก่าลสิตัดอแทกอีหยังั่นแหละปล่อยซือ มาัามาแทกพี่น้องเอ,อ้ยเนาะคือสิล้างหมดเลยเฮือนซานบาท2ครั <c oughs> ตอนนี้ก็ซาบบ่ทันงามไปานใดพี่น้องเนะาะซบงาม้อนี้เือคือสิล้างหมดเฮือนซานบาท2ู่าีกคือเก่าล้วไนีสีรุดบ่จ๊ะ้าษีนี่ มันซี๊นามก็รดบดมันซี๊ดยังไงเนาะหลังมดแล้วสะอาดสะอาดบนหัวนี่เนาะอ่าจหัวมาคนัวบังแหงนี่ซีบหัวหรอยังไงเนาะ

ต้นแห้งนี่ได้ีินงเลยต้นไม่หน่อยม้นแห้ง ยอยไอแดงเห็ดพี่นอ่งมาตะพานน่าีมีย่อยอยอนี่เรื่องนี่เรื่องเรื่องมาเิฟอนี่ตแห้งนีเนงเนาะ bún rồi uh, ok hành oh! đi thẻ hành hòa ốp bún nhiều hùa người hiến bún đây ăn hiến cái bún nè mình tiệt coi nha là mì sợi cà ri cang cang đấy àm lay long lay long เนื้องย่อยเรื่องหัวโบวัวเป็นอย่างไเนาะคักไอแดงเห็ดอ๋อโทษอ่แต่เสียได้แต่นามอย่างนี้ถวมแล้วเนีฝนตกฝนตกถวมแล้วบาทหนองบองจะคล้องประยูรทางนี้ถวมโอเคพี่น้องเางไเนาะบ้านนุ่งกาสิจบคลิปเปกษตรกรอ่อพอกันไหมคลิปหนาพอว่านุ่งกาสีเดินทางไปหาทางน้องสาลี่ก่อนพี่น้องเางไเนาะอ่าพอว่าทางน้องบองคือสี มาซาเน่กว่าคนตกแห้งนี่เพราะว่าเพิ่นไปตลาดไปซื้อดอกไฟเพิ่นว่พี่น้องเางยเนาะโอเคคลิปนี้ก็บคุณผู้บใจทา้งพี่หญ่เจ็บุญพี่น้องเางยเนาะอ่านู่นตลอดมากขอให้เจ็บซี้งชานและพี่นายเจ็บนุชชานป็มีแต่ความสุขความเจริญเด้อปรารถนาสิ่งใดข้อยใดสิ่งนั้นดังสมปรารถนาความเจ็บใดความไข่สิ่นี้ขอให้ห่างไงนี่ข้อยลำไม่ด้วยสิ่งที่ต้องตังตลาดาตลาดที่ยายเจ็บยายจนเป็นองเางยเนาะขอข้านายกินนะ เจิปนี่พอกาวเข้ามาสบายดีทีนึง,งเนาะไปบายบาย